สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถที่หลายคนรอคอย รถที่มาพร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความแข็งแกร่งความดุดัน และสีสันที่โดดเด่นสะดุดตานั่นก็คือ Toyota Jeep สีฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศ หลายคนอยากรู้ว่าความพิเศษของรถคันนี้คืออะไร ทำไมถึงเป็นรถที่หลายคนหลงรักแล้วสีฟ้าที่เราเห็นอยู่นี้มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวรถบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันแบบละเอียดทุกมุม ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะระดับลุยได้ทุกสภาพถนน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Toyota Jeep สีฟ้าคันนี้มาพร้อมเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร สีฟ้าให้ความรู้สึกเย็นสบายตาแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความแข็งแรงและความทันสมัย ไม่ได้เป็นสีที่หวานจนเกินไปและยังช่วยให้ลุคของตัวรถดูโดดเด่นขึ้นเวลาขับบนถนน หรือแม้แต่เวลาจอดเฉยๆ ก็สามารถสะดุดตาผู้คนได้ทันทีโตโยต้าตั้งใจเลือกเฉดสีที่ทำให้รถแนวออฟโรดออกมาดูมีชีวิตชีวา ดุดันและร่วมสมัยในเวลาเดียวกันจึงไม่น่าแปลกใจที่ทำให้หลายคนหลงรักตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Jeep สีฟ้าคันนี้เน้นความแข็งแรงและสมบุกสมบันแบบสไตล์ออฟโรดแท้ๆ ตัวบอดี้มีความสูงกว่ารถทั่วไป พร้อมกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการลุยทุกสภาพถนน ไฟหน้าเลดที่คมชัดให้ลุคทันสมัยและช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนได้เป็นอย่างดี เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เฉพาะ ทั้งเหลี่ยมมุมและสัดส่วนที่ดูชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม แต่ผสมผสานความโมเดิร์นไว้ด้วยในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของรถยังมีซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับล้อและยางแบบออฟโรดที่มีความกว้างและความทนทานสูง ทำให้เวลาขับบนถนนลูกรังหรือเส้นทางป่า ก็ยังมั่นใจได้ว่ารถจะให้ความเกาะถนนที่ดีและรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ราวหลังคาและบันไดข้างถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องขึ้นลงรถบ่อยๆ หรือใช้บรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมบนหลังคา เมื่อเรามองจากด้านหลังจะเห็นดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แต่ยังคงความดุดันเหมือนเดิม ไฟท้ายแบบเลดถูกวางตำแหน่งอย่างลงตัวประตูท้ายเปิดแบบแขวนยางอะไหล่ไว้ด้านหลัง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถสายออฟโรดหลายรุ่น และช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งด้านภาพลักษณ์ กระจกบานใหญ่ด้านหลังช่วยให้มองหลังได้ชัดเจน เหมาะกับการนำไปใช้งานในเมืองและนอกเมือง เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านในจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกกว้างขวาง โปร่งสบายและมีความแข็งแรงแบบดิบๆผสมอยู่ในดีไซน์ภายในวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งานหนักเบาะนั่งถูกออกแบบเพื่อให้รองรับทุกสรีระ พร้อมวัสดุที่ทำความสะอาดง่ายเพราะรู้ดีว่ารถประเภทนี้มักถูกนำไปลุยในสถานที่ที่อาจทำให้เกิดคราบหรือฝุ่นได้ง่าย แผงหน้าปัดมีหน้าจอทัชสกรีนแบบใหม่ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนทั้งระบบเสียงระบบโทรศัพท์และการสั่งงานผู้ช่วยต่างๆ ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นเร็วและกระจายลมทั่วถึง แม้จะอยู่ในวันที่อากาศร้อนจัดในประเทศไทยก็ยังให้ความสบายได้อย่างดีเยี่ยม ที่นั่งด้านหลังถูกออกแบบให้กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้หลายคนเหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่ชอบท่องเที่ยว ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ติดตั้งมาพร้อมในรถคันนี้ก็ถือว่าเหนือระดับ ทั้งระบบเตือนก่อนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยทรงตัวและระบบควบคุมการลงทางลาดที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ แม้ต้องขับในเส้นทางที่ลาดชันหรือลื่น ระบบกล้องมองรอบคันช่วยให้การจอดรถหรือการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ยิ่งคนที่เพิ่งเริ่มขับรถแนวออฟโรดใหม่ๆ ก็จะรู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิมหลายเท่า ในด้านการใช้งานจริง หรือความเป็นรถที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ Toyota Jeep สีฟ้านี้ถือว่าทำได้ดีมากไม่ได้เป็นรถที่เน้นออฟโรดจนเกินไปจนขับในเมืองไม่สะดวก แต่กลับมีความนุ่มนวลและความเงียบที่ดีเวลาใช้ในถนนปกติ ช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้เกาะถนนได้ดี แต่ยังคงความนุ่มสบายเวลาขับผ่านหลุมหรือพื้นผิวที่ไม่เรียบ หลายคนชื่นชอบเพราะแม้จะเป็นรถทรงใหญ่ แต่ให้ความรู้สึกมั่นคงไม่โคลงมากและขับง่ายแม้ในเมืองที่มีสภาพการจราจรค่อนข้างแน่น การบรรทุกสัมภาระก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ด้วยพื้นที่เก็บของด้านหลังที่ใหญ่และสามารถปรับเบาะหลังให้พับลงได้ทำให้สามารถบรรทุกของชิ้นใหญ่ได้สบายๆไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปแคมป์หรือขนของในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบายรวมไปถึงหลังคาที่รองรับการติดตั้งแร็คเพิ่มเติมสำหรับบรรทุกอุปกรณ์ เช่นเต็นท์กล่องสัมภาระหรือจักรยานก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของสมรรถนะโตโยต้าจี๊ปสีฟ้าคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้พลังสูง ตอบสนองได้ดีแม้ในสภาพถนนที่ต้องการแรงดึงสูง เกียร์ที่ติดตั้งมามีความต่อเนื่องและให้ความนุ่มนวลเวลาปรับเปลี่ยนความเร็ว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ลุยได้ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหินหรือขึ้นเขาก็ยังให้ความมั่นใจว่ารถจะไม่ทิ้งคุณกลางทาง การเร่งแซงบนถนนใหญ่ก็ทำได้ดีไม่ต้องรอรอบนานทำให้การขับขี่มีความสนุกมากขึ้น ระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการขับในเมืองและการลุยทำให้รถสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ โช้คอัพมีความแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ดีทำให้ไม่รู้สึกกระด้างจนเกินไป และยังคงให้สัมผัสนุ่มสบายสำหรับผู้โดยสารอีกด้วย เบรกก็ให้ระยะหยุดที่ดีควบคุมได้ง่าย แม้ในสถานการณ์ที่ต้องเบรกกระทันหันก็ยังมั่นใจได้ในความปลอดภัย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรัก Toyota Jeep สีฟ้าคันนี้คือความคุ้มค่าด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีครบครันความสามารถในการลุยได้ทุกพื้นที่ และการใช้งานจริงที่สะดวกสบายทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ คนที่ชอบเที่ยวหรือครอบครัวที่ต้องการรถหลากหลายการใช้งาน สีฟ้าก็เป็นเฉดสีที่ช่วยเพิ่มคาแรคเตอร์ให้รถดูเป็นมิตร สนุกและเท่ไม่เหมือนใคร สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ทั้งหล่อ แข็งแรงลุยได้จริงใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Toyota Jeep สีฟ้าคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นสายเที่ยวสายลุยหรือสายครอบครัวก็สามารถใช้งานได้อย่างลงตัวและให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ